สวัสดีค่ะทุกคน เราจะมาพิจารณาว่า 4 ข้อเนี่ย ข้อใดเป็นจริง ข้อใดเป็นเท็จนะคะ ข้อแรกค่ะ ถ้าสมาชิกของ A เท่ากับ 3 ตัว สมาชิกของ B เท่ากับ 3 ตัวแล้วเซต A จะต้องเท่ากับเซต B จริงหรือไม่นะคะ ก็ยกตัวอย่างเซต A กับเซต B มาค่ะ เซต A ก็คือเซต1 2 3 นะคะ ที่ยกตัวอย่างมาเซต B คือเซต A B C ทั้ง 2 เซตนี้มีสมาชิก 3 ตัว แต่เซต A ไม่เท่ากับเซต B เพราะว่าหน้าตาสมาชิกไม่เหมือนกันสักตัวเดียวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นเท็จค่ะ ข้อที่ 2 ถ้า เซต A เซต B เป็นเซตจำกัด และเซต A เท่ากับเซต B แล้วจำนวนสมาชิกของเซต A จะต้องเท่ากับจำนวนสมาชิกของเซต B จริงหรือไม่ จริงนะคะ เพราะว่าถ้าเซต A เท่ากับเซต B ก็คือเซต A กับเซต B เป็นเซตเดียวกันนั่นเอง พูดง่ายๆ เซตเดียวกันจำนวนสมาชิกย่อมเท่ากันโอเคค่ะ ข้อนี้ถูกต้องนะคะ เป็นจริง แล้วก็เซตของ0เป็นสับเซตของเซตของเซตว่าง จริงหรือไม่ เซตของ0มีสมาชิก 1 ตัวนะคะ ก็คือ0นะคะ ซึ่ง0เนี่ยไม่ได้อยู่ในเซตของเซตว่างค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเซตของ0ไม่เป็นสับเซตของเซตของเซตว่างนะคะ อันนี้ก็เป็นเท็จค่ะ ถ้า A เป็นสับเซตของ B B เป็นสับเซตของ C โดยที่ x นั้นเป็นสมาชิกของเซต B นะคะ และ x ไม่ได้อยู่ใน A แล้ว x ก็จะอยู่ใน C พูดง่ายๆว่าเซต B เนี่ยเป็นเซตที่อยู่ในเซต C เป็นสับเซตก็คือสมาชิกของทุกตัวที่อยู่ใน A เนี่ยเป็นสมาชิกที่อยู่ใน C เพราะฉะนั้นถ้า x เนี่ยอยู่ใน B x ก็ต้องอยู่ใน C อยู่แล้วนะคะ อันนี้เป็นจริงค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปภาษาแล้วการคำนวณ